คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมจุดแข็งที่สุดของเรา บางครั้งกลับกลายเป็นจุดตาย ที่ทำร้ายเราได้เจ็บแสบที่สุด เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ ให้ยึดมั่นในอุดมการณ์ให้รักศักดิ์ศรี และซื่อสัตย์ภักดีต่อคนที่มีบุญคุณ สิ่งเหล่านี้คือความงามของความเป็นมนุษย์ครับ ไม่มีใครเถียง แต่จะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่ง ความภักดีที่เรากอดไว้แน่นเกินไปนั้น มันกลับกลายสภาพเป็นกำแพง กำแพงที่แข็งแกร่งแต่ก็เย็นชา กำแพงที่ปกป้องเราจากศัตรู แต่ในขณะเดียวกันก็ขังตัวเราเองไว้ จนมองไม่เห็นทางรอดของชีวิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องจิตใจมนุษย์ และการเข้าใจตัวเอง ผ่านเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ และจากสามก๊ก ใน อี พี นี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การทำสงคราม ไม่ได้มานับศพข้าศึก แต่เราจะมาแกะรอยสงครามข้างในใจของบุรุษผู้หนึ่ง ที่คนทั้งโลกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ชายหน้าแดง หนวดยาว ผู้ถือง้าวมังกรเขียว ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงกวนอู ในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อน ถ้าผมพูดชื่อกวนอูขึ้นมาตอนนี้ แวบแรกในหัวของคุณคือภาพของอะไรครับ ความเท่ ความเก่งกาจ หรือคำคำเดียวที่แปะอยู่บนหน้าผากของเขาเลยก็คือความซื่อสัตย์ ผมเชื่อว่าภาพจำของเราทุกคนแทบจะเหมือนกันหมด กวนอูคือไอดอลของลูกผู้ชาย คือสัญลักษณ์ของคนที่ซื้อไม่ได้ ไม่ว่าโจโฉจะเปย์หนักแค่ไหน ให้เงินทอง ให้ผู้หญิง ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ใจของกวนอู นิ่งสงบเหมือนหินผา มั่นคงต่อพี่เล่าปี่เพียงคนเดียว ฟังดูโคตรเท่และโคตรโรแมนติกในแบบลูกผู้ชายเลยใช่ไหมครับ แต่การที่คนคนหนึ่งยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ จนมันกลืนกินตัวตนของเขาไปทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนเหรียญสองด้านครับ ด้านที่หนึ่งมันคือพลังที่ทำให้เขายิ่งใหญ่ แต่อีกด้านหนึ่ง มันคือกับดักที่น่ากลัวที่สุด กวนอูไม่ได้มองว่าความซื่อสัตย์เป็นแค่หน้าที่ แต่เขามองว่า ฉันคือความซื่อสัตย์ ชีวิตของฉันคือคำสาบานที่สวนท้อ แม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกัน แต่ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน คำสาบานที่งดงามนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการก่อร่างสร้างกำแพงในใจของกวนอู เพราะเมื่อเขารักพวกพ้องเขามากเกินไป เขาก็เริ่มที่จะปิดใจให้คนอื่นที่ไม่ใช่พวกเขา และเขาก็เริ่มมองโลกให้เป็นขาวกับดำชัดเจนเกินไป ถ้าเองไม่ใช่พวกข้า เองคือศัตรู ถ้าเองเก่งไม่เท่าข้า เองก็ไม่มีค่าพูดด้วย ตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะความภักดีที่ขาดความยืดหยุ่น มันกำลังจะเปลี่ยนจากกรอบป้องกัน ให้กลายเป็นกรงขังที่ขังเข้าไว้กับอีโก้ของตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย เรื่องมันเริ่มก่อตัวเป็นกำแพงหนาขึ้นในช่วงที่กวนอูต้องมาอยู่กับโจโฉครับ คุณจำช่วงเวลานั้นได้ไหมครับ ช่วงที่เล่าปี่แตกทัพ ไม่รู้เป็นตายร้ายดี กวนอูต้องแบกรับหน้าที่ดูแลพี่สะใภ้ทั้งสองคน โจโฉ ผู้ซึ่งอยากได้กวนอูเป็นลูกน้องแทบใจขาด ทุ่มเททุกอย่างเพื่อซื้อใจกวนอู โจโฉให้จัดงานเลี้ยงทุกสามวัน ให้เงินให้ทองให้ผ้าแพรอย่างดี กระทั่งให้ม้าซึกเทา ยอดอาชาที่วิ่งได้วันละพันลี้ ถ้าเป็นคนทั่วไป หรือแม้แต่ขุนพลคนอื่นๆ เจอข้อเสนอระดับนี้คงเปลี่ยนใจไปนานแล้วครับ อยู่กับโจโฉอนาคตไกลกว่าสบายกว่าเห็นเห็น แต่กวนอูใจแข็งดังหินผา เขาประกาศจุดยืนชัดเจนว่า ตัวอยู่กับโจโฉ แต่ใจอยู่กับเล่าปี่ รู้ข่าวพี่เมื่อไหร่ข้าจะไปทันที ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ตำนานของกวนอูถูกสร้างขึ้น และถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน แต่ในมุมของจิตวิทยา ความสำเร็จในการปฏิเสธสิ่งยั่วยวน ครั้งนี้มันได้สร้างความภาคภูมิใจในตัวเองให้กวนอูอย่างมหาศาลครับ กวนอูเริ่มรู้สึกว่า เห็นไหมข้าแน่แค่ไหน เงินซื้อข้าไม่ได้ อำนาจก็ซื้อข้าไม่ได้ ข้าคือที่สุดของลูกผู้ชาย ความมั่นใจตรงนี้มันสะสมครับ สะสมเรื่อยๆทีละวันทีละปี จนกลายสภาพเป็นสิ่งที่เรียกว่าความหยิ่งผยอง กวนอูเริ่มรู้สึกว่าในใต้หล้านี้ไม่มีใครถึงระดับเขาอีกแล้ว หรือแม้แต่โจโฉที่เป็นมหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องมาง้อเขาจะต้องเกรงใจเขา แล้วคนอื่น คนอื่นจะเป็นใคร ก็แค่พวกมดปลวกไร้ค่า คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาเราประสบความสำเร็จมากๆ หรือเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีมากๆ เราเผลอมองคนอื่นที่เขาทำไม่ได้เท่าเราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไหม ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ ทำไมไม่มีจุดยืนเลย นี่แหละครับ กวนอูเริ่มสร้างกำแพงกั้นตัวเองจากคนอื่น ด้วยคำที่ว่าข้าดีกว่า และกำแพงนี้แหละ ที่กำลังปิดตายทางรอดเขาในอนาคต มาถึงจุดที่พีคที่สุด จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของชีวิตกวนอู และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดสำหรับพวกเรา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่กวนอูเฝ้าเมืองเกงจิ๋วครับ เมืองนี้คือหัวใจสำคัญทางยุทธศาสตร์ และตอนนั้นกวนอูอายุเยอะแล้ว บารมีคับฟ้า ใครได้ยินชื่อกลัวจนหัวหด แต่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ข้าศึกที่อยู่หน้าประตูเมืองครับ แต่คืออีโก้และความยึดติดที่อยู่ในใจของกวนอูเอง เรื่องมีอยู่ว่า ซุนกวนส่งทูตมาเจรจาขอสู่ขอลูกสาวของกวนอูไปแต่งงานกับลูกชายของตัวเอง เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ในมุมมองการเมืองยุคนั้น การแต่งงานข้ามก๊กคือเรื่องปกติครับ มันคือการรับประกันความปลอดภัย เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจ ถ้ากวนอูเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสักนิด เขาจะมองเห็นว่านี่คือโอกาสที่ดีจะผูกมิตรกับซุนกวน เพื่อให้พี่เล่าปี่ครองแผ่นดินได้ง่ายขึ้น หรือต่อให้ไม่อยากยกให้จริงๆ ก็แค่ปฏิเสธไปดีๆแบบนักการทูต ลูกสาวยังเล็ก หรือต้องถามพี่เล่าปี่ก่อนก็ว่าไป แต่กวนอูทำยังไงรู้ไหมครับ ด้วยความที่ว่าเขาถือศักดิ์ศรีของตัวเองสูงมากและมองว่าเล่าปี่เจ้านายที่เขาภักดี เป็นเชื้อสายฮั่นโดยตรง เขาเลยรู้สึกว่าฝ่ายตัวเองสูงกว่าซุนกวนอยู่แล้ว จากมุมมองแบบนี้แหละครับทำให้เขามองซุนกวนเป็นแค่เจ้าเมืองที่ได้พื้นที่เพราะจังหวะ ไม่ใช่ตัวจริงของแผ่นดิน พอทูตมาขอแต่งงาน กวนอูเลยไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น เขาตวาดไล่ทูตต่อหน้าคนเต็มไปหมด แล้วพูดประโยคที่กลายเป็นจุดแตกหักว่า ลูกสาวพยัคฆ์อย่างข้า จะให้ไปแต่งงานลูกสุนัขอย่างซุนกวนได้ยังไง โอ้โห แบบนี้ก็เจ็บจี๊ดเลยครับ คุณลองจินตนาการว่าเป็นซุนกวนนะครับ เป็นถึงเจ้าเมืองกังตัง เป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค แต่โดนว่าเป็นแค่หมา ส่วนคนด่ายกหางตัวเองว่าเป็นเสือ ตรงนี้เราต้องหยุดคุยนิดนึงครับ นี่คือตัวอย่างชัดเจนที่สุดของความภักดีที่ขาดปัญญา กวนอูภักดีกับเล่าปี่มาก จนมองว่าคนอื่นต่ำต้อยไปหมด จนลืมไปว่าตัวเองกำลังสร้างศัตรูที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมา นี่คือปัญหาที่ผมอยากชวนทุกคนติดตาม เราแยกออกไหม ระหว่างความภักดีกับความดื้อ ความภักดีคือการยืนหยัดเพื่อเป้าหมายของทีม ยอมเสียสละความรู้สึกส่วนตัวเพื่อความสำเร็จของงาน แต่ความดื้อคือการยึดติดกับอารมณ์ของตัวเอง ยึดติดกับหน้าตาของตัวเอง จนยอมทำลายเป้าหมายของทีมเพื่อรักษาหน้าของตัวเอง กวนอูเอาศักดิ์ศรีส่วนตัวบังหน้า จนลืมมองภาพรวม mindset ของกวนอูก็คือ ถ้าต้องง้อคนอย่างแกข้าก็ไม่เอา ผลคืออะไรครับ เขาเปลี่ยนพันธมิตรให้กลายเป็นศัตรูถาวรทันที ซุนกวนโกรธจัดและตัดสินใจจับมือกับโจโฉเพื่อรวมกินโต๊ะกวนอู เห็นไหมครับว่ากำแพงความหยิ่งทะนงที่กวนอูสร้างไว้ มันเริ่มปิดทางรอดของเขาเองแล้ว เมื่อกวนอูเปิดศึกรอบด้าน สิ่งที่ตามมาคือความประมาทครับ ความประมาทที่เกิดจากความมั่นใจเกินลิมิต ซุนกวนส่งแม่ทัพหนุ่มที่ชื่อลิบองมาจัดการ ลิบองคนนี้ฉลาดเป็นกฎครับ เขารู้ดีว่าถ้าสู้กับกวนอูด้วยแรงต้องแพ้แน่ๆ แต่ลิบองรู้ดีว่ากวนอูมีนิสัยอย่างหนึ่งครับ มันไม่ใช่ความบ้ายอ ไม่ใช่ความดูถูกคนแบบที่หลายคนชอบพูดกัน แต่เป็นความมั่นใจตัวเองที่สูงมาก กวนอูเป็นคนที่เชื่อในฝีมือของตัวเอง เชื่อในชื่อเสียงของตัวเอง ถ้ามีใครทำตัวอ่อนน้อมเขาเกินไป เขาจะคิดว่าอีกฝ่ายไม่กล้าสู้ และตรงนี้แหละครับ ที่ลิบองเอามาใช้เป็นช่องให้เขาตายใจได้ง่ายที่สุด ลิบองวางแผนแบบนิ่งลึกมากครับ เขาก็ทำเป็นเหมือนตัวเองอ่อนแอ แกล้งป่วยคนทั้งเมืองเห็น แล้วส่งจดหมายถึงกวนอู ซึ่งเนื้อหาไม่ได้แรงเลยครับ ตรงกันข้าม มันสุภาพมากจนออกแนวชมด้วยซะด้วยซ้ำ ประมาณว่า ได้ยินชื่อท่านกวนอูแล้วข้าน้อยยังไม่กล้าสู้ขึ้นมาเลย คืออ่านแล้วเป็นจดหมายเหมือนคนที่ยอมถอยจริงๆ กวนอูพออ่านจดหมายนี้เขามองตามเนื้อความตรงหน้าแล้วคิดว่าลิบองคงไม่กล้าปะทะจริงๆ เพราะในตอนนั้นชื่อเสียงของกวนอูดังมาก ใครๆก็เกรงใจ และมันทำให้เขารู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่น่าเป็นภัยอะไร พอรู้สึกแบบนั้นกวนอูเลยถอนทหารที่คอยเฝ้ากังตังออกไปช่วยรบอีกด้านหนึ่ง ทำให้พื้นที่หลังบ้านที่คอยต้องระวังกลายเป็นจุดที่บางลงโดยไม่ตั้งใจ เพราะกวนอูเชื่อในสิ่งตัวเองเห็นตรงหน้าว่าลิบองคงไม่กล้าทำอะไรตอนนี้ ถ้าในมุมมองของจิตใจนะครับ เหตุการณ์นี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้ง่ายมาก เวลาที่เรามั่นใจในฝีมือของตัวเองสูงมากๆเรามักจะเชื่อสิ่งที่สอดคล้องกับภาพที่เรามีในหัวเช่นถ้ามีใครบอกว่าผมสู้พี่ไม่ได้หรอก เราอาจจะเผลอคิดว่าเขาคงยอมจริงๆ ทั้งที่บางทีสิ่งที่เขาพูดอาจเป็นแค่การสร้างภาพเฉยๆก็ได้ กวนอูไม่ได้ถามตัวเองเลยครับว่าทำไมมันง่ายขนาดนี้หรือมันเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า พอไม่ถามไม่ตรวจสอบเขาเปิดช่องให้ลิบองตลบหลังเต็มๆ สุดท้ายลิบองก็ใช้จังหวะนี้เข้ายึดเกงจิ๋วได้โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์ของกวนอูพลิกหมดทั้งกระดาน ไม่ใช่เพราะกวนอูสู้ไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเพราะเขาเชื่อสิ่งที่อยากเชื่อมากเกินไป และมองความเป็นไปได้อื่นต่ำไปโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลาสุดท้ายของกวนอูเป็นตอนที่อ่านแล้วรู้สึกหนักใจที่สุดช่วงหนึ่งในสามก๊กครับ จากแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่คนทั้งเมืองเคยเกรงขาม ต้องพาทหารที่เหลืออยู่น้อยนิดหนีลงใต้ฝ่าความหนาวไปติดอยู่ที่เมืองเล็กๆชื่อเป็กเสีย กำลังพลที่เคยแน่นเต็มเมืองเกงจิ๋วตอนนี้เหลือเพียงหยิบมือเดียว ส่วนครอบครัวทหารที่อยู่ในเมืองก็ถูกจับเป็นตัวประกัน จนกำลังใจทหารแทบจะหายหมด กวนอูส่งสารไปขอแรงสนับสนุนจากหลายทาง แต่ไม่มีใครตอบรับเลยครับ ถ้าเรามองภาพกวนอูตอนนั้นนะครับ ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ เขาเสียใจไหม ที่เคยพูดแรงใส่ซุนกวนจนแตกหักกัน เขาเสียใจไหม ที่เคยมองแผนของลิบองว่าไม่น่ากลัวจนเผลอเปิดช่องให้ตลบหลัง หรือ เขายังคงยืนอยู่กับความเชื่อเดิมของตัวเองว่าข้าควรเดินแบบนี้ต่อให้ต้องตายก็ไม่เปลี่ยน สุดท้ายกวนอูก็ถูกจับและถูกประหารพร้อมกับลูกชาย ปิดฉากแม่ทัพผู้เก่งกล้าในร่างมนุษย์ ที่ภายหลังคนยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ เพื่อนๆครับ เรื่องของกวนอูมันสะท้อนให้เราเห็นบางอย่างชัดเจนว่า แค่ความเก่งอย่างเดียวหรือความดีอย่างเดียว มันไม่พอให้เรายืนอยู่ได้ในโลกจริงที่ซับซ้อนแบบนี้ ถ้าให้เปรียบชีวิตเหมือนเก้าอี้ตัวหนึ่งเก้าอี้ตั้งได้มั่นคงอย่างน้อยต้องมีสามขาที่แข็งแรงเท่ากัน กวนอูมีขาแรกแข็งแรงสุดครับคือความภักดีความซื่อสัตย์ความมั่นคงต่อคนที่เขายึดถือ อันนี้คือจุดเด่นของเขาชนิดที่ไม่มีใครเถียง แต่ขาที่ขาดอีกสองอย่างสำคัญมากขาที่สองคือความยืดหยุ่น ชีวิตจริงมันไม่ได้มีแค่ถูกกับผิดครับ หลายครั้งต้องยอมงอบ้างยอมผ่อนบ้างเพื่อเดินต่อได้ แต่กวนอูเป็นคนที่ยืนเป๊ะตลอดเวลา ไม่ยอมอ่อนให้ใครเลย เหมือนต้นไม้ใหญ่แข็งแรงมากๆพอโดนลมแรงเข้าหน่อยเดียว ก็หักง่ายกว่าต้นที่ยอมเอนได้นิดหน่อย ศักดิ์ศรีมีค่าแต่ถ้าแข็งเกินไป มันก็ทำร้ายเจ้าของได้เหมือนกัน ขาที่สามคือการอ่านสถานการณ์ รู้ว่าช่วงไหนควรแข็ง ช่วงไหนควรอ่อน กวนอูเป็นคนตรง พูดตรงคิดตรง ซึ่งเป็นข้อดีครับ แต่ถ้าแบบไม่เหลือพื้นที่ใครเลย ไม่ดูทิศทางลม มันจะกลายเป็นความแข็งที่เกินจำเป็น แล้วเราจะสร้างศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้ว บทเรียนจากกวนอูมาเลยชัดมากว่า คนเก่งแพ้เพราะนิสัยตัวเองได้ครับ ต่อให้คุณทำงานเก่ง หาเงินเก่ง หรือมีความดีมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ยืดหยุ่นไม่เปิดใจ ไม่มองสถานการณ์รอบตัว วันหนึ่ง พอเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ คนรอบข้างที่คุณอยากให้ช่วย เขาอาจไม่เหลือเหตุผลให้ช่วยคุณแล้วก็ได้ แบบเดียวกันกับที่กวนอูต้องเผชิญในวาระสุดท้ายของชีวิตครับ เพราะคนที่เคยเป็นมิตร ถูกผลักให้กลายเป็นศัตรูไปหมดแล้ว สุดท้ายแล้ว กวนอูก็ยังเป็นตัวละครที่ผมทั้งรักและเคารพนะครับ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเทพเจ้าที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลย แต่เพราะเขาเป็นเหมือนครูคนหนึ่ง ที่ใช้ทั้งชีวิตของตัวเอง ให้เราได้เห็นชัดๆว่า ความดีถ้าเราเดินสุดทางเกินไป ไม่ดูรอบด้าน มันก็หันกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้เหมือนกันครับ ลองย้อนมาดูตัวเราเองกันสักนิดนะครับวันนี้ มีเรื่องไหนไหมที่เรายึดแน่นเกินไป จนตัวเองก็เหนื่อย คนรอบข้างก็เหนื่อย มีใครบ้างที่เราตั้งกำแพงใส่เขา เพราะเขาคิดไม่เหมือนกับเรา แล้วมีคำว่าศักดิ์ศรีอันไหนบ้าง ที่อาจกำลังยืนขวางโอกาสดีๆในชีวิตเราอยู่เงียบๆ ถ้าเป็นไปได้ ลองค่อยๆลดกำแพงพวกนั้นลงมาดูครับ หรือถ้าลดไม่ได้จริงๆ ก็ลองเปิดหน้าต่างสักบานก็ยังดี เผื่อให้เราได้มองโลกกว้างขึ้นอีกนิด มองเห็นหัวใจของคนอื่นชัดขึ้นอีกหน่อย การมีความภักดีเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่ต้องเป็นความภักดีที่มีสติ มีเหตุผลคอยจับอยู่ด้วย แล้วก็มีความยืดหยุ่นคอยประคองไปพร้อมกัน ชีวิตเราถึงจะ balance และอยู่ได้แบบสบายใจมากขึ้นครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าเรื่องของกวนอูไปแตะอะไรบางอย่างในใจคุณ หรือคุณมีประสบการณ์แบบตั้งใจทำดี แต่สุดท้ายกลายเป็นกำแพงกั้นตัวเอง มาเล่ามาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมรออ่านอยู่ แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาที่คุยกันแบบสบายๆ แต่ลงลึกในเรื่องใจแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป ที่เราจะมานั่งคุยกันแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนรักษาความดีในใจของตัวเองเอาไว้ แต่ขอให้เพิ่มความอ่อนโยน และความยืดหยุ่น ให้ตัวเองกับคนรอบข้างอีกนิดนึงด้วยนะครับ ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ